สวัสดีครับ FC ทุกๆท่านครับ วันนี้ผมพามาเที่ยวงานกาชาดครับ งานของดี เมืองสมุทรสาครนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในกันนะครับ ว่าทำไมคนเยอะแยะขนาดนี้นะครับ นี่นะครับ โอ้โห คนเยอะมากๆเลย สินค้าราคาถูก โอ้ยคนเยอะมากๆเลย
เรียนเชิญนะคะใบละ20 บาทนะคะ เรามีของรางวัลในไข่ทุกใบ
เที่ยวงานกาชาดกันนะครับ
เชิญเลยครับเชิญเลย
เรียนเชิญค่ะ ท่านที่ลังเลนะคะ อยู่ข้างหน้านะคะ เดินเข้ามานะคะใบละ 20 บาทค่ะ
ตัวเล็กถือบัตรแล้วไปล้วงตรงนู้นจ้ะ ไปล้วงไข่ตรงนู้นนะจ๊ะ
ซื้อบัตรแล้วนะคะหันไปทางขวามือนะคะ จะมีเรือมัจฉาพาโชคนะคะ ยื่นบัตรให้น้องๆเลยค่ะ น้องๆที่ยกมือนะคะท่านน้องๆที่ยกมืออยู่นะคะ คือท่านที่ว่างอยู่นะคะ หัวเรือกลางเรือท้ายเรือเรามีของรางวัลทุกใบนะคะ การันตีค่ะ
เรามีของรางวัลทุกใบนะครับแล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคของท่านนะครับ
นั่งรับประทานกัน
เรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลย เชิญเลยจ้าเชิญเข้ามาเลยครับเชิญเลยครับ
รีบๆเข้ามานะคะ วันนี้วันสุดท้ายนะคะ วันสุดท้ายแล้วของรางวัลเราออกทุกรางวัลนะคะ มีคนกระซิบว่าบัตรจะหมดแล้วบัตรใกล้จะหมดแล้วรีบๆเลยค่ะรีบๆเลยค่ะ
เอาบัตรจะหมดแล้ว ถ้ามาซื้อบัตรไว้ก่อนแล้วไปเดินได้
ใช่ท่านมาซื้อบัตรไว้ก่อนแล้วไปเดินงานได้
เมื่อกี้หนุ่มเสื้อลายคนนี้เนี่ยเอาเครื่องปั่นไปแล้วไม่รู้ว่าจะมาอะไรอีกนะตอนนี้
อุ้ยตู้เย็นยังอยู่นะคะท่านได้เครื่องปั่นไปแล้วตู้เย็นก็ยังมีอยู่นะคะท่าน ซื้อบัตรไว้ก่อนนะคะแล้วเดินเที่ยวงานแล้วหลังจากนั้นค่อยกลับไปจับก็ได้ค่ะแต่จับภายในวันนี้นะคะท่านเพราะว่าวันนี้คือวันสุดท้ายแล้วนะคะวันสุดท้ายของงานมัจฉากาชาดนะคะท่านซื้อบัตรแล้วนะคะเดินมาทางขวามือนะคะมาที่เรือมัจฉาพาโชคนะคะมาล้วงไข่มารับของรางวัลไปนะคะน้องๆที่ยกไม้ยกมือคือว่างอยู่นะคะท่านไปลุ้น
เชิญเลยครับเชิญเลย
ยิ่งใหญ่ก็คือสินค้าราคาถูกนะครับ สินค้าเยอะมากๆงานกาชาด พามาชมทุกซอยเลย เดินชมทุกซอยเลย อะไร12 บาทกางเกงใน12 บาท โอ้โห ขายเยอะจริงเลย
โลละ20ค่ะ3ดอก50จ้าตัว
เราหมดตามต้นแล้วตามคนตามเราเลยรอ
ลองได้ค่ะ
ดูพี่
ลองได้เลยค่ะ
เราเข้าไปที่เราค่อยไปป่ะถ้าเรามาแบบโจ้ไปอย่างนี้เห็นนะมันจะไม่ได้ขอใกล้ๆทิ้งแล้วกลับบ้านได้พรุ่งนี้ปีหน้ามาเจอกันใหม่ ลองยื่นไว้ใกล้อีกนิด เดี๋ยวโดเอามือค้ำไว้ข้างนี้ ทำนี้เราก็ สวยไหม เรายื่นได้ แบบนี้ไม่ต้องไปจับดูว่าตู้มันไกลเกินไปลูกสาวมันไกลเกินไป เอาไปสองลูกถ้าไม่ได้แถมให้มันสวยลูกนึงอะรอบนี้โปรโมชั่นเลยอ่ะวันสุดท้ายแล้วอ่ะ สองลูกไม่ได้บอกพี่แถมให้ลูกนึง เราเป็นความตั้งใจสูงของพี่แถมให้ ดูตัวอย่างช่วยเป็นไงจ้าคุณลูกค้าจ๋าแบบนี้นะคะได้หนึ่งตัวครับผมใช่ อันนี้เกมอะไรด้านหลังดูโชว์นะคะ อันนี้เกมปลาดาวตกโอเค
จะไม่ถูกเบอร์แล้วค่ะ เยอะเลย
ตัดจากไม่รู้ว่าแบบนี้เราจะ
ข้อสอบเป็นกลางข้อสอบเป็นใหญ่นะคะ ทุกลูกมีรางวัลทุกลูกมีรางวัล โดเรมอนอีกแล้วเอ้ย รอสักครู่นะคะ ได้ค่ะ350 บาทค่ะ
โอ้ย เยอะ
ไม่ให้มันปักดันเข้าไปเนี่ย แต่ว่าดันเข้าไปเนี่ยอย่างนี้ก็ได้ หรือจะโยน หรือจะสะบัดก็ได้ท่าไหนก็ได้แล้วแต่เรา
กระเพาะปลา ราดหน้า น่าทานมากเลย
ทุกวันตอนนี้ ยังพบกับเธอ ได้เพียงน้ำตา ทุกวันตอนนี้ ยังพอเพียง
วุ้นใบเตยไหมจ๊ะ